สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นั่นเองก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะพามาอัปเดตกิจกรรมกลางสัปดาห์กันนะครับก็อย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กันตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามกันรับชมในส่วนของ Playlist Mega Monster ได้ในเพจใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเราไปอ่ารับชมกิจกรรมกันเลยนะครับปกติครับกิจกรรมกลางสัปดาห์เนี่ยมันจะมีกิจกรรมแจกแจกแจกแล้วก็กิจกรรมแพ็กสามสิบห้าเริ่มกันที่นะฮะ อ่าตรงนี้ก่อนเลยนะครับ Happy Valentine Day ตรงนี้นะก็รับไปเลยครับแจกเพชรนะครับแพ็ก skin เนี่ยแจกร้อยหนึ่งนี่ก็แจกร้อยหนึ่งนะฮะอันที่สามเนี่ย S Selection ก็แจกร้อยหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็สองอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ถืออยู่ด้วยกันสองแพ็กนะครับแจกห้าร้อยเพชรจะเป็นเซตของ Resonance Element นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของการลด damage ที่ได้รับลงครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็กายภาพสิบสองนะครับเวทอีกแปดนะก็ถือว่าเป็นสายแท้งนั่นแหละนะครับเป็นอุปกรณ์สายแท้งสำหรับโปเกมอนระดับ Legendary นะฮะแจกห้าร้อยเพชร ส่วนแพ็คที่สองเนี่ยก็แจกห้าร้อยเพชรครับจะเป็นเซต Dynamax Band Dynamax Band เนี่ยจะเป็นเซตนะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับในส่วนของกายภาพและเวทนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำให้ damage แรงขึ้นด้วยนะฮะก็เป็นสายโจมตีนะครับผม ก็รับไปนะครับตรงนี้แจก หนึ่งพันสามร้อย นะเพชร ต่อมานะครับกิจกรรมถัดไปก็เป็น Diamond Rebate อันนี้จะมารับเพชรกันได้นะครับหลังจากที่เราทำกิจกรรมไปแล้วเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา Coin Rebate ก็เหมือนกันนะครับ ถัดไปก็เป็นกิจกรรมวงล้อนะฮะก็จะเป็นกิจกรรมวงล้อเพชรนะครับก็เติมเงินสุ่มเพชรสำหรับใครคนที่ไม่มีเพชรนะครับแต่ถ้าคนที่มีแล้วก็รอสุ่มเทพกันได้เลยในสุดสัปดาห์นี้นะฮะ ถัดไปนี่ครับแพ็กเทพครับ เริ่มกันที่อ่า Rune Chapter Pack ก่อนแล้วกันนะฮะแจกห้าร้อยนะฮะเราก็รับไปได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมีเทพเข้าด้วยตรงนี้นะ แล้วก็นี่ครับ ตัว อ่าแพ็ก Mega Stick Pin นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ระดับ Legendary เหมือนกันนะครับอันนี้จะเพิ่ม Ultimate Skill นะฮะ ก็ทำให้ตี damage อ่าทำ damage Ultimate แรงขึ้นแล้วก็โดนเบาลงด้วยนะครับ ก็แจกอีกห้าร้อยเพชรนะฮะ ถัดไปเนี่ยก็เป็นอ่าวิตินี่นะครับวิตินี่แพ็กนะนี่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับวิตินี่แพ็กก็สามสิบห้าบาทนะครับหนึ่งเหรียญแจกเพชรก่อนห้าร้อยเอาไปเลยสายฟรี ทุกคนได้หมดนะต่อมาแพ็ก ที่ต่อไปเป็นแพ็กเซคคอมนะฮะเซคคอมก็มีแจกเพชรห้าร้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ซื้อในราคาสามสิบห้าบาทเอาไปตีบวกดาวได้นะครับ ถัดไปนะฮะก็จะเป็นเดียก้านะฮะเดียก้าก็เหมือนกันเป็นเทพ S บวกเหมือนกันนะครับแจกห้าร้อยเพชรนะครับสาม สามตัวนะ แล้วก็ถัดไปเป็นอ่าฮิลนะครับ Power Pack นะครับเป็นอาวุธ ระดับ Legendary นะอันนี้จะเป็นสายแท้ง อ่าเลือดเยอะนะครับอ่าแล้วก็โดน damage เบาลงด้วยถ้าเกิดโปเกมอนระดับที่ได้ถืออยู่นะครับก็แจกเพชรอีกห้าร้อยนะครับผมตรงนี้ ถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรม rune นะฮะตรงนี้ rune ก็แจกห้าร้อย เบ็ดเสร็จหน้าต่างนี้ก็แจกเพชรอยู่ราวๆ สามพัน กว่านะครับรวมกับแพ็คเมื่อกี้ก็ประมาณ ห้าพัน แล้วก็มีเทพอยู่ด้วยกันสามตัวตรงนี้ครับในราคาสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผม อ่ะโอเค ก็เทพเข้าสามตัวลำดับถัดไปนะฮะก็ไปดูกิจกรรมต่อนะครับก็จะเป็นนี่ครับก็จะมี Resource นะครับ Recovery นะฮะ Resource Recovery ก็ผมแนะนำให้ซื้อนะค่อนข้างคุ้มตรงนี้ อ่าอ่าเลเวลขึ้นเลยนะครับเจ็ดสิบแปดนะฮะซื้อให้หมดเลยนะครับมันแค่เศษของเพชรเล็กน้อยนะครับมันไม่ได้แพงมากแล้วของให้เราได้ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะฮะตรงนี้ อ่าซื้อไปเลยครับซื้อให้หมดนะตรงนี้ อ่าแจ่มนะครับซื้อไปเลย ต่อมานะครับก็กิจถัดไปเป็นบอลโลกนะบอลโลกก็เป็นพูลินนะครับผมก็ไปตีได้ตรงนี้นะฮะผม อ่า อ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมน่าจะหมดแล้วมั้งนะครับ ก็มีเทพเข้าอยู่สามตัวอ่ะมีวงล้อซีการ์ดนะครับเป็นตัวที่สี่นะสำหรับใครที่พลาดซีการ์ดรอบก่อนก็หมุน lucky spin ได้แต่ว่านี้ต้องเติมไงนะครับผมอ่ะเบ็ดเสร็จก็เทพเข้าสี่ตัวนะฮะมีซีการ์ดด้วยแล้วก็แจกเพชร ห้าพัน นะครับผม อ่ะโอเคนะครับก็ไม่มีละก็รับพาร์ทเรียบร้อยนะฮะในส่วนของซองจดหมายใครยังไม่ได้รับเพชรในส่วนของสุดสัปดาห์ก็ไปรับได้นะครับแต่ว่ากิจกรรมใหม่เนี่ยมันแจกที่ห้าร้อยเพชรเนาะอ่าโอเคครับผมก็อ่าประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีในกิจกรรมถัดไปนะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ